สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกสำหรับคลิปในวันนี้นะ จะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะสำหรับชาวราศีพิจิกจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนเนาะอืม Justice ขึ้นมาเลยนะ ช่วงนี้อาจจะ ให้เรามาระวังเรื่องคดีความนะคุณนะ เสี่ยงนะ <laughs> คดีความที่อาจจะต้องเสียเงินเสียทอง เสียสตุ้งเสียสตังค์เนาะเนี่ยแต่ตัวคิงนี่ก็ดีนะ ไม่เป็นไร <laughs> มีตังค์ <laughs> มีตังค์นะ เห็นไหมทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครอะไรเงี้ยโต้เถียงความขัดแย้งอ่านะมาทั้ง justice ทั้ง judgment เลยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราบ้านระวังกันดีกว่านะคะ ถึงจะแม้ว่าจะมีตังค์จ่ายก็เถอะนะอืมมีตังค์จ่ายก็นั่นแหละ ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปตีรันฟันแทง <laughs> จะไปด่าใครอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเออนะ เพราะฉะนั้นก็ให้เรามาลองความขัดแย้งกันแล้วกันนะในช่วงนี้นะคะ นอกจากนี้มันยังหมายถึงเราอาจจะต้องมีประเด็นในเรื่องของข้อพิพาทเรื่องของการผิดสัญญานะคะ ที่อาจจะนำมาซึ่งความเสียหายอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการชดใช้หรือการชดเชยด้วยอพอพอสมควรแก่เหตุ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีคดีความที่คุณจะไปฟ้องร้องใครแล้วไปเรียกเงินซะแบบโอ้เวอร์วังอลังการอย่างเงี้ยนะ อืม ต่อให้เราชนะคดีนะ เราก็ได้แค่กระปิดกระปอยอะ่ะ คือเขาเรียกแค่พอควรแก่เหตุนะคะแต่โดยปกติเวลาที่เขาเขียนสำนวนเวลาที่เขาฟ้องกันก็คือเขาก็ใส่ตัวเลขแบบเวอร์วังไปทุกคนน่ะเวอร์วัง <laughs> ใส่ให้มันเยอะๆไปก่อนนะ ที่เหลือก็คือศาลพิจารณา แต่บางทีถ้ามันใส่เยอะเกินไปบางทีเนี่ยเขาถ้าเกิดไปเจอศาลหมั่นไส้เขา <laughs> อาจจะให้กระปิดเดียวนะ อืม ไม่หรอกศาลคงไม่หมั่นไส้หรอก แต่ก็เขาก็ให้ตามความเหมาะสม ใช้คำนี้เลยกันนะเพราะตัว judgment คือยังนอกจากจะถูกต้องแล้วก็ดูที่ความเหมาะสม พอพออะไรพอสมควรแก่เหตุ เออ อะไรประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลักษณะนี้คือมีโอกาสนะคะ ก็คือชนะคดีนั่นแหละนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เงินแบบโอ้เยอะแยะอะไรขนาดนั้น อืมอ่ะที่มาดูเรื่องการงานการเงินกันดีกว่าในช่วงนี้อาการเงินก็มีโอกาสที่แหละนี่แหละชักชนะคดีความก็ได้สตุ้งสตังมานะคะส่วนในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะจะเห็นว่าเราเองอาจจะเป็นคนที่ใจร้อนนะ ปากไวนะ <laughs> ปากไวแต่ใจดีอะไรประมาณนั้นนะ ปากไวใจดี แต่แน่นอนว่าบางทีเนี่ยนะคะคนที่อาจจะทำให้มีปัญหากับการทำงานของกับหลาย ๆ คนด้วยก็ได้ เพราะอาจบางทีเนี่ยคือ เอ่อ ด้วยความที่คนปากไวเนี่ย ก็อาจจะทำให้หลายๆคนเขาอาจจะไม่พอใจนะคะ หรืออาจจะเข้าใจเราผิดด้วยก็ได้นะคะ แล้วเราอาจจะรู้สึกว่า ก็เราเป็นคนแบบนี้ เออ แต่ เออ นั่นแหละ ก็ไม่ได้บอกให้คุณเปลี่ยนนะ แต่ว่าแค่บอกให้รู้ว่าบางครั้งบางคราวเนี่ย คือคนที่เขาไม่ได้รู้จักมักจีเราไม่ได้สนิทกับเราอะไรเงี้ย เขาก็อาจจะเข้าใจผิด แล้วก็ตรงนี้ก็จะก่อให้เกิดปัญหากับที่ทำงานนะ ในเรื่องของเวลาที่แบบคุยอะไรกัน มันก็จะขัดแย้งกันอยู่ตลอด นึกออกไหมคะ พอขัดแย้งเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะทำให้การทำงานมันไม่ smooth อ่ะ มันไม่เดินไง เออ ขัดแข้งขัดขาใช่ไหมเนี่ยกะ ขัดแข้งขัดขาอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ทำอะไรผิดนะ แต่ว่าด้วยความที่คำพูดอย่างที่บอกนะคะ คำพูดบางคำอะไรเงี้ยนะคะ มันอาจจะไปแทงใจ แทงใจดำคนอื่นก็ได้นะ ก็เป็นว่าระมัดระวังใช้คำพูดที่มันซอฟต์ๆลงมาสักนิดนึงก็จะดีกว่านะคะ ไม่ได้บอกให้คุณสุภาพใครขนาดนั้นนะ แต่ว่าใช้คำพูดที่มันซอฟต์ลงมานะ ไม่ใช่แบบกระโชกโฮกฮากอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เพื่อน <laughs> ใช่ไหม ไม่ใช่เพื่อน ไม่ได้สนิทอะไรอย่างเงี้ย แล้วไปพูดอะไรกับเขาแบบประหนึ่งว่าแบบสนิทกันเนี่ย บางทีคนอื่นเขารับไม่ได้ไง อืม เขาไม่ได้ดัดจริตหรอก แต่เขารู้สึกเหมือนกับว่าเขาไม่ใช่เพื่อนสนิท เออ มึงจะมาพูดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ ไม่เหมาะ อืม ใช้คำนี้ดีกว่านะ คือมันไม่เหมาะไง นะคะ สุภาพสักนิดนึงก็ไม่ตายหรอกเนาะ เออ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังแล้วกันนะคะ สักนิดนึงเรื่องการใช้คำพูดนะคะ การทำงานร่วมกับคนอื่นนี่คือมันก็สำคัญนะคะ ใจเขาใจเรานะคะ บางทีถ้าเกิดว่า บางทีเราอาจจะไม่ได้คิดเยอะก็ได้นะ <laughs> เราอาจจะไม่ได้คิดมากไง เพราะเราเป็นคนแบบนี้ไง เออ เราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่คนอื่น คนอื่นเขาไม่ได้คิดแบบเรานะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องความขัดแย้งกับคนอื่นกันแล้วกันในการทำงานร่วมกับคนอื่นนะคะ เรื่องการเงินยังถือว่าไม่แย่นะ ยังถือว่ามา มาได้เรื่อยๆนะ ก็พอสมควรแก่เหตุ เพราะง่ายคือคุณทำไงคุณก็ได้แค่นั้นน่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะได้เงินได้ทองเป็นกอบเป็นกำ อยากจะมีโชคมีโอกาสมีวาสนาเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยก็จริง The Wheel มันไม่ขึ้นนะ อืม คุณมาแล้วแต่ว่าก็คือยังไม่ได้แหละ พูดตรงๆนะคะ โชควาสนาก็คงยังไม่ ยังไม่มี แต่ว่ามันจะได้จากสิ่งที่เราทำนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำเยอะคุณได้เยอะ คุณทำน้อยคุณได้น้อย อ๋อ ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะคะ อ่ะ ที่สำหรับที่มองหา มองหางานใหม่ช่วงนี้คืองานมันก็มีนะตัว เอส แต่ เอส เข้ามาเป็นอุปสรรค เพราะฉะนั้นโอกาสที่ได้งานใหม่ๆในช่วงนี้ค่ะยังมองไม่เห็นนะ <laughs> ยังไม่เห็น เพราะฉะนั้นอาจจะต้องทนทำที่เดิมไปก่อน น่าจะดีกว่า ถ้าเกิดว่าคุณออกมาในช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะ คือจริงๆแล้วบางคนนี่ออกด้วยนะเนี่ย บางคนนี่ตั้งใจเลย หรืออาจจะถูกไล่ออกด้วยก็ได้นะ เนี่ย อย่างที่บอกในเวลามีความขัดแย้งอะไรคนอื่นเนี่ยนะคะ คุณก็รู้แหละนะคะ หรือคือเนี่ย พิจารณาหรือการตัดสินใจสำหรับบางคนนี่ค่ะ สิบดาบสามดาบมีโอกาสที่จะถูกไล่ออกนะ ถูกไล่ออก บางคนที่ถูกไล่ออกจากบ้านนะ <laughs> สิบถ้วย เออ คือมัน มันอาจจะไม่ถึงไล่ออกหรอก แต่อาจจะไปถึงแบบทะเลาะหนัก อาจจะถูกพ่อแม่ว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วน้อยอกน้อยใจเนี่ยออกจากบ้านก็ได้นะสำหรับบางคนนะ น้อยใจมาก เสียใจมากอย่างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องระมัดระวังนะ ต้องใช้เหตุผลให้เยอะเนี่ยต้องใช้เหตุผลตัดสินใจด้วยเหตุและผลนะคะ ต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่ต้องมีความรับผิดชอบมันอยู่ตรงนี้เลยเห็นปะคุณต้องโตเป็นผู้ใหญ่ คุณต้องมีความรับผิดชอบ คุณต้องต้องคิดทุกอย่างแบบมีสตินะเหตุผลเนี่ยสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวนี้ก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรก็ตามนะคะจำไว้นะคะ ให้ใช้สติให้มากๆ อย่าแบบอย่าใช้อารมณ์อ่ะ เออนะ อย่าทำมันเนี่ยเห็นปะอย่าทำอะไรโดยใช้แค่แค่อารมณ์ แบบแม้ใครดุไม่ได้ ใครด่าไม่ได้ ใครว่าไม่ได้ อีนี่ไปเลยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ไหวนะคะ เพราะบางทีเนี่ยกว่าจะมารู้ตัวอีกทีนี่แบบอุ๊ยตายแล้ว <laughs> แล้วจะดูแลตัวเองยังไง จะจะกินยังไง จะอยู่ยังไง นึกออกไหมคะ มันจะเป็นแบบนี้ไง เออ เพราะฉะนั้นเหมือนกับเหมือนกันเวลาที่เราทำงานกับคนอื่นเนี่ย เวลาไปทะเลาะกับคนอื่นหนักๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคุณเลือกที่แบบ เออ กูออกก็ได้ มันจะมีลักษณะนี้นึกออกไหม เออ กูออกก็ออกก็ออกประมาณเนี้ย โดยที่ไม่คิดเลยว่าเราไปตายเอาดาบหน้าอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้มันก็โอเคแหละ คือมันอาจจะยังมีสตังค์พอใช้ แต่มันแค่ในระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ร่ำรวยมีเงินถุงเงินถังเงินก้อนถึงขนาดว่าไม่ต้องแคร์ประมาณฉันไม่ทำงานก็ได้ ฉันอยู่ได้โดยไม่ต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้าเราไม่ใช่ขนาดนั้นก็ให้คิดให้เยอะๆเนาะ บางทีช่วงนี้บางคนนี่คืองานหายากนะ จะหางานใหม่มันก็ไม่ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีบางคนก็ถึงบอกว่าบางคนต่อให้รู้สึกลำบากใจอึดอัดใจก็ยังต้องทนอยู่เนี่ยเห็นปะต้องทนอยู่ไง เพราะอย่างที่บอกงานมันหาไม่ได้ไง อืมคุณหางานใหม่ไม่ได้ ก็ต้องอยู่ที่เดิม ถ้าคุณแบบแบบหุนหันพลันแล่นอะไรอย่างเงี้ยลาออกอย่างเงี้ย ก็จะแย่ เพราะว่าเพราะอะไร เพราะค่าใช้จ่ายมันมีอยู่ทุกวัน นึกออกไหมคะ ก็ต้องทน ก็เป็นแบบนั้นไป เพราะฉะนั้นนะถึงสิ่งที่สำคัญคือ คือจริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะผิดหรืออะไรนะคะ เพียงแต่ว่าบางทีเนี่ย ตรงเนี้ย มันยังหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคุณถูกไล่ออกแบบไม่เป็นธรรม นึกออกไหมคะ ตรงเนี้ย ถ้าถูกไล่ออกแบบไม่เป็นธรรม ก็มีโอกาสที่รับค่าชดเชยตามกฎหมายเนาะ แต่มันก็แค่นั้นไง อืม เพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าไหม ถ้าเกิดว่าเราไม่ ไม่ทำให้มันเกิดเรื่อง ไม่ทำให้มีปัญหา ถูกต้องไหมคะ <laughs> อันนี้คือก็คือเป็นการเตือน เพราะยังไม่เกิดนะ จะบอกให้ตรงนี้ยังไม่เกิด พวกนี้มันยังไม่เกิดนะคะ แต่ต้องให้คุณคิดก่อน คุณต้องคิดและพิจารณาให้ดีๆ งานมันหายาก โดยเฉพาะอาจจะไปถึงตำแหน่งเราก็ได้นะคะ ตำแหน่งหรือความชำนาญของเราเนี่ย มันอาจจะหายาก อาจจะเป็นที่ต้องการน้อยอย่างเงี้ย หรือคู่แข่งขันเยอะ อย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราหางานใหม่ยากถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่ไปก่อปัญหา ไม่ไปสร้างเรื่องให้คนเขาแบบเกลียดขี้หน้า ให้คนเขาไล่เราออกเนี่ย มันก็มีประเด็นไง ถูกไหม เราก็ยังสามารถทำงานที่เดิมเดิมได้ อืม นั่นแหละ บางทีมันก็มันก็เป็นการทดสอบความอดทนของเราด้วยก็ได้นะ นึกออกไหมคะ คือก็ไม่ได้หมายความว่าที่ใหม่ที่คุณจะไป มันก็อาจจะอีหลอบเดิมก็ได้ไง เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเป็นการฝึกความอดทนของเรานั่นแหละ ฝึกความอดทน ฝึกความรับผิดชอบนะคะ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ เออ นั่นแหละนะ มัน มัน มันเป็นบททดสอบอย่างหนึ่งของชีวิตนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องพยายามคิดทบทวนดูให้ดีแล้วกัน คิดหน้าคิดหลังให้ดีๆนะ ก่อนที่ไปก่อเหตุอะไรนะ อ่า ก็ประมาณนี้ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องความรักกันบ้างดีกว่าเนาะเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นไงบ้างสำหรับคนโสดเอาคนโสดก่อนเนาะคนโสดในช่วงนี้เนี่ยนะคะถามว่ามีโอกาสไหมคือ คือเอาจริงๆนะคือมันให้ความรู้สึกว่าจริงๆอ่ะในช่วงนี้สำหรับคนโสดนี่ก็ยังคงโสดอยู่นะเพียงแต่ว่าเป็นคนโสดที่อาจจะอยู่กับเพื่อนกับฝูงอยู่กับที่บ้านอยู่กับครอบครัวอะไรเงี้ยนะก็จะเป็นแบบนั้นมากกว่าหรืออาจจะหมายถึงบางทีมันมันให้ความรู้สึกคุณอึดอัดใจอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะคือไพ่บอกนะคือถ้าคุณโสดคุณอึดอัดคุณก็ไม่ได้อยากโสดหรอกแต่ว่าคนที่คุณอยากจะได้อ่ะมันไม่เจอไง พอมันไม่เจอปุ๊บเนี่ยก็ต้องอยู่เป็นโสดต่อไป ใช้ <laughs> ชีวิตแบบโสดนี่แหละนะอยู่ที่บ้านก็ไม่มีความสุขบางทีมันอาจจะหมายถึงว่าคนที่บ้านเขากดดันเราก็ได้อาจจะเป็นเพราะว่าเราเริ่มอายุเยอะไง อายุเริ่มเยอะขึ้นทำไมยังไม่แต่งงานสักที <laughs> ใช่ไหมมันก็ทำให้เราอึดอัดไงเวลาอยู่ที่บ้านเราก็รู้สึกกังวลเอ้าก็ไม่ใช่ว่าไม่อยากแต่งแต่ไอ้คนที่อยากได้ไม่มีไงไม่เจอจะทำไง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นในช่วงที่โสดก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตหรอกนะคะ ก็ยังไม่เจอด้วยอ่าเป็นแบบนั้นแต่สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยในช่วงนี้นะคะก็ให้ระวังระมัดระวังการมีปากมีเสียงภายในครอบครัวอะไรแบบนี้มีโอกาสที่จะแตกแยกซึ่งบางทีเนี่ยคือ การแตกแยกหรือการทะเลาะเบาะแว้งมันเกิดขึ้นมาจากคนอื่นด้วยนะมาเสี้ยมระวังคนที่มาเสี้ยมคนที่อยากเห็น ชีวิตเราแบบ พังอ่ะ <laughs> เข้าใจไหมคือไอ้คนเสี้ยมเนี่ยมันไม่ได้เจตนามันไม่ได้หวังดีและเป็นคนใกล้ตัวเราด้วยนะ คือเขาไม่ได้หวังดีกับเราเลยอ่ะมันเหมือนกับจะบอกว่าอิจฉาก็ได้นะ เออแล้วพยายามสร้างเรื่องสร้างราวอ่ะให้เราทะเลาะกันเองภายในครอบครัวเลยทั้งจริงแล้วเนี่ยคือถามว่าในครอบครัว มีประเด็นมันก็ไม่ได้มีนะ เออแต่ไม่เหมือนมีคนพยายามสร้างใช้ความนี้ว่าพยายามที่สอดแบบบางคนก็พยายามแย่งด้วยก็ได้นะ เออเห็นครอบครัวเราดีหน่อยอ่ะเออเห็นรูปร่างหน้าตาดีมีฐานะอะไรอยากจะ อยากจะแย่งอ่ะเข้าใจไหม เอออยากจะแย่งชิงอะไรประมาณนั้นเพราะนั้นไอ้เรื่องเนี่ย ประเด็นทางกฎหมายมันก็เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยคือก็รอดูแล้วกันว่าใครมันเสี้ยมให้เยอะๆเออแล้วทำให้เกิดความแตกแยกทำให้เกิดความเสียหายนี่ก็ฟ้องมาเลยค่ะง่ายๆนะคะอาจจะไม่ถึงขนาดเป็นจะเป็นชู้หรือเปล่าไม่รู้แต่เขาพยายามไงเข้าใจไหมเขาพยายามไงพยายามที่จะทำให้เราแตกเออพยายามที่จะแบบเอาตัวเองเข้ามาเสียบแทนตรงเนี้ยนะคะก็นั่นแหละนะก็ใช้กฎหมายนั่นแหละเป็นประเด็นที่จะมาช่วยเราได้สำหรับเอ่อ คือแล้วถ้าถ้าถามว่าแฟนเราอ่ะมีใจให้หรือเปล่าคือ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับว่าบางทีอ่ะคือความสุขในครอบครัวมันมันไม่เหมือนเดิมคือเราอ่ะอาจจะคิดไปเองว่าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขแต่จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้มีความสุขที่อยู่กับเราก็ได้นะเพราะตัวนี้มันยังอยู่อยู่ นะคะเพราะฉะนั้นน่ะมันเหมือนกับว่าการที่มีคนอื่นเข้ามาสอดแทรกในความสัมพันธ์ได้แปลว่าอะไรแปลว่าในความสัมพันธ์ในครอบครัวเราเองก็มีปัญหาเหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยเวลาที่เขาไม่เขาอาจจะไม่ได้พูดนะเขาอาจจะไม่ได้บอกนะ เออเพราะฉะนั้นการที่เขาไม่ได้บอกถ้าคุณไม่สังเกตอ่ะ คุณก็จะไม่เห็น นะคะ ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็น พูดตรงนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่ามีโอกาสมันมีโอกาส มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นถึงแม้ว่ามันจะเล็กน้อยก็ตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือคุณต้องใส่ใจอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ให้ความใส่ใจอ่ะ เออ จริงๆ อะไรบางอย่างที่เราควรจะให้ความสำคัญนะ เราก็ต้องให้นะคะ เพราะเรื่องความรักบางที คุณเชื่อไหม บางครอบครัวมันมันทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆทั้งนั้น จะบอกให้ บางทีอีเมียก็ขี้บ่นเหลือเกินนะ ไอ้นู่นนิดนี่หน่อยนี่ไม่ได้เลยอย่างเงี้ย บ่นจุ๊บจิ๊บอะไรเนี่ยไร้สาระ บางคนบอกโอ้กูทำงานเหนื่อย แทนที่กลับมาบ้านแล้วจะมีความสุขไม่ มาฟังเมียบ่น มาฟังสามีบ่น เออ แล้วอีสามีก็ก็บางคนโทษกันไปโทษมาไง ทำไมมึงทำอย่างนี้ไม่ได้ ทำไมเขาไม่ทำอย่างนี้ ฉันก็ไม่บ่นใช่ไหม เออ มันก็เหมือนกับโทษกันไปโทษมา มันลึกกันฟัน นึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยบางทีมันเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ เรื่องการขาดการใส่ใจนะคะ แล้วก็แล้วก็หมางเมินกันไป แล้วเรื่องเนี้ยมันจะค่อยๆลุกลามไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเป็นเหตุที่ทำให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาสอดได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคู่ที่มันพัง มันพังเพราะเหตุนี้แหละ มันพังเพราะเรื่องแค่เล็กๆน้อยๆ มันเป็นเพียงเพราะความไม่ใส่ใจกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากให้มันมีปัญหาตรงนี้ก็กลับมาดูแลแล้วใส่ใจกันนะคะ นะคะ อ่ะ ก็เตือนเอาไว้นะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีพิจิกทุกๆท่านเลยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ